ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้คุณครูจะสอน เรื่องเงื่อนบ่วงสายธนูนะครับ ประโยชน์นะครับ เอาไว้ช่วยเหลือคนตกน้ำนะครับ เอาไว้ช่วยเหลือคนตกน้ำเมื่อเราผูกเงื่อนนี้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็โยนเชือกนะครับ โยนเชือกด้านที่ผูกนะครับ ลงไปในน้ำฮะโยนให้คนที่เขาตกน้ำอยู่ อีกปลายด้านหนึ่งเราก็จับเอาไว้ แล้วดึงเขาขึ้นมาให้เขาคล้องตัวเขาเองนะครับนะเรามาดูกันนะครับ วิธีการผูก เงื่อนบ่วงสายธนูนะครับน่าขั้นตอนแรกนะครับ เราทำเชือกเป็นเลขหก นี่ นะครับทำเป็นเลขหกแบบนี้เห็นไหมครับ เหมือนเลขหกไหมนี่เหมือนเลขหกไหมเหมือนเลขหกไหม นะครับ อีกปลายอีกด้านหนึ่งนะครับปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ สอดจากข้างล่าง นะครับ สอดจากข้างล่างขึ้นมา เห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นนำไป ลอดใต้เส้นนี้ ลอดใต้นะครับ แล้วกลับมาลงรูเดิม เห็นไหมครับ แล้วกลับมาลงรูเดิม นะครับ หลังจากนั้นดึง เห็นไหมครับ นี่ นี่นี่เห็นไหมครับ เราจะได้เชือกบ่วงสายธนู เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับอ่ะคุณครูแกะก่อน นะ โอเค นี่นะครับ ทำเชือกเป็นเลขหก นะครับ ด้านล่างกับด้านบนเห็นไหมครับ นี่อย่างนี้เป็นเลขหกแล้ว หลังจากนั้นนำปลายเชือกด้านหนึ่งนะครับ สอดใต้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ แล้วมุดเส้นนี้ ลอดไป แล้วเอามากลับเข้ารูนี้ รูเดิมที่เขาขึ้นมานะครับ มุดลงไป อ่าแล้วดึงคู่เห็นไหมครับ นี่ นี่ เชือกบ่วงสายธนู นะครับ นี่ เราก็จะได้เชือกบ่วงสายธนู นะครับ แล้วเวลาโยนไปช่วยคนตกน้ำใช่ไหมครับ ปลายด้านนี้นะครับ จับเอาไว้ แล้วก็โยนด้านนี้ลงไปในน้ำนะครับ เขาก็จะได้เอาส่วนตรงเนี้ยที่เป็นบ่วงตรงเนี้ยคล้องตัวนะครับ หรือจับเอาไว้นะครับ เราก็ดึง เพราะว่าปมนี้มันจะไม่เลื่อน ไหมครับ นี่นะครับ อันนี้เราเรียกว่าเงื่อนบ่วงสายธนู นะครับ